สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะ ท่านผู้ฟังเขาก่อนคิดว่าท่านผู้ฟังรายการ Smart Life วัยเกษียณที่ติดตามฟังรายการอยู่เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็น ผู้สูงอายุแล้วนะคะหรือผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณแล้วก็ น่าจะมีท่านผู้ฟังบางท่านที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ ก็เป็นบุคคลที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็ก็คิดว่าเป็นมีส่วนสำคัญที่เป็นตัวแปรในการที่จะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุนะทั้งทางด้านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเลยและและจากการที่สังคมบ้านเราเนาะมีจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะฉะนั้นจำนวนผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุนะที่รับหน้าที่ดูแล ลูกหลานนะคะที่รับหน้าที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ ต้องเพิ่มจำนวนตามขึ้นไปด้วยแน่ๆนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ฟัง มาช่วยกันวิเคราะห์นะวิเคราะห์กันไปถึง บทบาทหน้าที่แล้วก็ความรู้สึก ของผู้ที่รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะเรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะ เจาะลึกลงไปดูถึงความรู้สึกของผู้ดูแล ได้ยังไงบ้างนะคะ ถ้าเราลองไปสัมภาษณ์คนที่ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ดูแลอยู่ในวันนี้เวลานี้นะคะว่า ลูกๆหลานๆเหล่านั้นรู้สึกยังไงนะคะเราก็จะพบว่า แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงเวลานะ ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์นั้นๆในการที่เราดูแลพ่อแม่อยู่ว่าเขามีความรู้สึกอะไรบ้างนะลองมาดูกันนะก็แบ่งออกได้เป็นหลากหลายความรู้สึกเหมือนกันนะความรู้สึกแรกเลยนะที่ลูกหลานหลายๆคนนะที่ยังมีโอกาสทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่อยู่นะก็จะบอกกับตัวเองว่า เขาเหล่านั้นเป็นคนที่โชคดีมากนะโชคดีที่ ได้มีโอกาสดูแลพ่อแม่นะคะหรือปู่ย่าตายายนะโชคดีที่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณท่านที่เลี้ยงเรามานะคะ อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆในเวลา ที่เราอยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะแล้วก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นผู้ดูแลที่มีพี่น้องหรือญาติที่คอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมีการแบ่งเบาภาระกันสลับกันช่วยดูแลพ่อแม่ นะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้ว พ่อแม่ก็จะค่อนข้างที่จะมีความสุขกายสุขใจนะคะร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะถึงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บบ้างแต่ก็มีลูกหลานคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ คนที่บอกว่าตัวเองโชคดีที่ได้ดูแลพ่อแม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ที่สำคัญคือ ก็รู้จักปล่อยวางกับเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะความรู้สึก ที่สองความรู้สึกอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ดูแล ได้มากเลยก็คือความรู้สึกหนักใจนะความหนักใจ ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากความเครียด ในช่วงเวลาที่รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลพ่อแม่ อาจจะเป็นความเครียดที่เกิดจาก การขาดความพร้อมในการที่จะให้การดูแลพ่อแม่เช่นอาจจะติดปัญหาเรื่องการงานที่ต้องรับผิดชอบด้วยต้องมาทำงานด้วยต้องดูแลพ่อแม่ด้วยนะอาจจะจัดสรรเวลาไม่ได้นะหรือหนักใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องแบกรับภาระอยู่ไม่มีคนช่วยดูแล นะคะเอ่ออาจจะเป็นลูกคนเดียวนะมีความรับผิดชอบสูง แน่นอนว่าการที่เอ่อต้องเป็นผู้ดูแลพ่อแม่หรือผู้สูงอายุในบ้านเนี่ย สามารถทำให้ผู้ดูแลเกิดความเครียดได้บ่อยครั้งนะความเครียดหรือความวิตกกังวลต่างๆเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเลยเช่นอาจจะเครียดหรือกังวลในเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุนะซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากน้อยต่างกันออกไป หรือความเครียดที่จะต้องสื่อสารกับผู้สูงอายุนะคะโน้มน้าวให้ผู้สูงอายุ ทำในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านก็จะมีความชอบมีความไม่ชอบมีความต้องการทำสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ตรงกับลูกหลานที่ดูแลอยู่นะยกตัวอย่างง่ายๆนะเช่นการจัดมื้ออาหารแต่ละมื้อของวันเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยใช่ไหม เพราะเราทุกคนก็ต้องทานอาหารกันทุกมื้ออยู่แล้วนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าไปถามผู้ดูแลผู้สูงอายุนะว่าหนักใจเรื่องอะไรบ้างก็รับรองว่าเรื่องการเตรียมอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยต้องมาเป็นอันดับต้นๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือลองคิดถึงตัวเราเองนะในบางวันในบางมื้อเนี่ย เราเองเรายังนึกไม่ออกเลยนะว่าเราจะทานอะไรดีนะจึงเป็นที่มาของพวกที่เขาคุยกันนะว่าเมนูสิ้นคิดทั้งหลายนะที่เรารู้จักกัน ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุด้วยแล้วในการเตรียมอาหารในแต่ละมื้อให้ถูกปากถูกใจที่สำคัญคือจะต้องมีประโยชน์แล้วก็ผู้สูงอายุทานได้แล้วก็ยอมทานเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ปวดหัวได้เหมือนกันนะคะนั่นคือสิ่งที่ผู้ดูแลต้องพบเจอนะคะ แค่เรื่องอาหารเรื่องเดียวนะคะก็มี ปัญหาให้ขบคิดเยอะเลยนะคะลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอาหารที่เหมาะกับโรคอันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าผู้สูงอายุจำนวนมากเลยที่ เอ่อต้องอยู่กับโรคเรื้อรังต่างๆนะคะเช่นโรคเบาหวานความดันไตไขมันหัวใจอะไรเนี่ยซึ่ง โรคเหล่านี้แพทย์ก็จะค่อนข้างที่จะมีข้อห้ามในเรื่องของการรับประทานอาหารหลายๆอย่างเช่นห้ามทานหวานห้ามทานเค็มงดของทอด ห้ามทานเนื้อสัตว์บางชนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาหารที่ถูกห้ามทั้งหลายอาจจะ เคยเป็นอาหารจานโปรดของผู้สูงอายุ พอไม่ได้ทานหรือต้องทานอาหารที่ถูกควบคุมในเรื่องของรสชาติก็จะทำให้ทานได้น้อยหรือไม่ยอมทานนะคะก็เป็นเรื่องที่มีการโต้แย้งกันกับผู้ดูแลเป็นประจำเหมือนกันผู้สูงอายุบางรายก็เก่งมากเหมือนกันนะคะคือลูกหลานไม่ให้ทานก็แอบหาทานเองเอาไปซ่อนไว้นี่ก็เป็นเรื่องปวดหัวได้เหมือนกัน อีกปัญหาเรื่องอาหารอีกอันนึงคือเบื่ออาหารนะคะก็เป็นอาการที่พบมากในผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดจากปัญหาสุขภาพปัญหาช่องปากปัญหาเรื่องฟันหรือปัญหาการสำลักนะคะหรือ เอ่อปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้สูงอายุปฏิเสธการทานอาหารอันนี้ก็สร้างความกลุ้มใจสร้างความเอ่อเครียดให้กับผู้ดูแลได้เหมือนกันว่าเอ๊ะจะสรรหาเมนูอาหารอะไรที่ทำให้ผู้สูงอายุทานได้ถูก รสชาติถูกปากผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของประสาทรับรสที่เปลี่ยนไปในวัยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย อาหารจานโปรดที่เคยชอบทานนะก็อาจจะไม่อร่อยแล้วนะเพราะประสาทสัมผัสในการรับรสบางอย่างมันเปลี่ยนไปเช่นรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานก็เปลี่ยนไป นะคะลูกหลานเคยจำได้ว่าพ่อแม่ชอบทานอาหารเมนูนี้ก็ไปสรรหามาให้ทานสุดท้ายวันดีคืนดีก็ไม่ทานเอาซะงั้นนะคะก็อันนี้ก็พบเจอได้เยอะนะนอกจากปัญหาเรื่องอาหารแล้วปัญหาด้านพฤติกรรมก็อาจจะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการโต้แย้งกันได้นะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็มักจะคุ้นเคยกับกิจกรรมเดิมๆกิจวัตรประจำวันเดิมๆที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่ออายุมากขึ้นนะเช่น ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเคยชินกับการที่ทำอะไรคนเดียว ออกไปนอกบ้านคนเดียวขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวแต่พออายุมากขึ้นเนาะ หูก็ไม่ค่อยได้ยินสายตาก็เสื่อมลงการขับรถไปไหนมาไหนเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้วันนี้ลูกหลานห้ามก็ไม่ฟังก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ถ้าลูกหลานคนไหนต้องดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมอันนี้ เขาเป็นโจทย์ยากเหมือนกันนะคะเพิ่มเข้าไปอีกเช่นพฤติกรรมของผู้ป่วยสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ก็จะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยผู้ดูแลหรือลูกหลานก็ต้องรับมือทั้งเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะคุยกันไม่เข้าใจ เรื่องของปัญหาการหลงลืมย้ำคิดย้ำทำหลงผิดนะคะการหายออกจากบ้านหรือ การเก็บของไม่เป็นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ผู้ดูแลต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะ แน่นอนปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้ผู้ดูแลเกิดความรู้สึกหนักใจขึ้นได้บ่อยๆนะคะซึ่ง ถ้าเกิดบ่อยมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็ทำให้เกิดความเครียดสะสมโดยที่ไม่รู้ตัวโดยเฉพาะผู้ดูแลที่รับหน้าที่เป็น เดี่ยวมือหนึ่งนะคะคือเป็นตัวยืนในการดูแลพ่อแม่อันนี้ก็ ก็จะต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลค่อนข้างหนักพอสมควรก็ทำให้เกิดความเครียดได้ตลอดเวลานะคะความรู้สึกต่อไปที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้ดูแลก็คือ รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่นะคะการที่ผู้ดูแลรู้สึกหรือคิดว่าการที่เราดูแลพ่อแม่ ก็คือเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดใครคิดแบบนี้ก็จะมีข้อข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะลองนึกถึง เวลาที่เราไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการทำงานของเรานั้นมันเป็นหน้าที่ถูกไหมคะเราอาจจะทุ่มเท ให้ความใส่ใจกับกับที่สิ่งที่เราทำหน้าที่รับผิดชอบ เท่าที่เราทำได้นะคะ เอ่อเราก็ ถือว่าเป็นหน้าที่ของเรานะคะแล้วถ้าเกิดผู้ดูแลที่มีความคิดว่าการดูแลพ่อแม่เป็นหน้าที่ที่ต้องทำเมื่อเราเป็นคนอยู่ในสังคมนะคะเราก็ต้องมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ให้ดีเช่นเดียวกับการบริหารจัดการงานของตัวเองให้ดีนะคะ เอ่อเช่นอาจจะต้องคือก็มองว่าอ่าถ้าการการดูแลพ่อแม่เป็นหน้าที่แล้วเราก็ต้องจัดตารางเวลาในการดูแลพ่อแม่ให้ชัดเจน สรรหาข้าวของต่างๆอย่างดีอาหารอย่างดีมาให้พ่อแม่นะคะหรือถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของเวลาในการดูแลอาจจะมองหาตัวช่วยนะเช่นจ้างผู้ดูแลมาดูแลพ่อแม่ที่บ้านหรือพาพาพ่อแม่ไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลที่มีคุณภาพบริการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ลูกหลานอาจจะมองว่าก็เป็นหน้าที่ที่ที่เขาทำถูกต้องแล้วนะสิ่งอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือในบางครั้งถ้าเกิดเรามองมันเป็นหน้าที่มากเกินไปเราจะละเลยเรื่องความรู้สึกนะคะในเรื่องของการจัดการเรื่องความสัมพันธ์กับพ่อแม่เพราะว่าจริงๆพ่อแม่ส่วนใหญ่ เขาไม่ได้ต้องการแค่ความสะดวกสบายนะคะแต่เขาต้องการความสัมพันธ์ที่ดีเขาต้องการเวลาต้องการความเอาใจใส่จากลูกๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องการความผูกพันความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นการดูแลที่ดีเนี่ยก็ต้องบวกกับเรื่องของการเอาใจใส่ จากลูกหลานมากด้วยเช่นกันนะคะความรู้สึกอีก อีกความรู้สึกหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้ดูแลก็คือรู้สึกว่าการดูแลพ่อแม่เนี่ยมันคือภาระอันใหญ่หลวงมากเลยที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ในบางครั้งอาจจะทำให้ลูกหลานเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นได้คือคนที่เกิดความรู้สึกว่าโหการดูแลพ่อแม่นี่เป็นภาระมากเลยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าลูกหลานไม่ได้รักนะคะหรือไม่ได้ไม่อยากจะดูแลพ่อแม่นะแต่ในบางสถานการณ์เนี่ย ที่ลูกหลานอาจจะจำเป็นจะต้องเอ่อมีเวลาส่วนตัวหรือต้องทำการงานบางอย่างที่มีความจำเป็นทำให้มีเวลาที่ดูแลพ่อแม่น้อยลงเนี่ย นะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการดูแลได้เช่นกัน เช่น อาจจะ ไม่มีคนพาพ่อแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลตามนัดนะ เพราะว่าเรามีติดธุระยุ่งมาก หรือเราจะต้องยกเลิกนัดสำคัญบางอย่าง เพื่อที่จะพาพ่อแม่ไปธุระ หรือต้อง อุทิศเวลาให้กับพ่อแม่ที่อาจจะมีปัญหาเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถไปไหนได้ ก็ลูกหลานก็ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เลย ก็ต้องอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลา อันนี้ก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเป็นภาระได้เช่นกัน แต่ก็เชื่อว่าลูกหลานบางคนที่มีความคิดนี้แวบขึ้นมาในใจนะคะ ก็ จริงๆเราก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าจะต้องตำหนิตัวเองนะว่าทำไมถึงได้คิดแบบนี้นะ คือไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดความรู้สึกทางอารมณ์ได้หลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือความรู้สึกต่างๆเนี่ยทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเนี่ยที่เอ่อเกิดขึ้นกับผู้ดูแลหรือลูกหลาน เอ่อที่รับหน้าที่ดูแลพ่อแม่หรือผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ต้องบอกว่าได้ทุกวันได้ทุกเวลา เอ่อที่ที่เรามีชีวิตอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ เมื่อเราเกิดความรู้สึกต่างๆที่อธิบายมาแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ต่างๆนั้นได้อย่างไร ถ้าเราเป็นผู้ดูแล ผู้ผู้สูงอายุหรือเราเป็นลูกหลานที่ต้องดูแลพ่อแม่เนี่ย เราจะมีวิธีการบริหารจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไงนะคะ ในเมื่ออารมณ์ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะ คือ เวลาที่เราดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกที่ทั้งมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะ เออคืออยากอยากที่จะ เอ่อให้ทุกคนเข้าใจว่าความที่เราทุกคนเนี่ยก็คือมนุษย์นะ คือมนุษย์เนี่ยเรามีประสาทสัมผัส มีการรับรู้ มีการตอบสนองกับสิ่งที่มากระทบตัวเราอยู่ตลอดเวลานะ แน่นอนว่าอารมณ์ความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งเราหรือสิ่งที่มากระทบกับกับความรู้สึก ของเรานะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า เราจะมีความรู้สึกด้านบวกหรือด้านลบยังไงบ้างในช่วงขณะเวลาที่เราดูแลผู้สูงอายุหรือดูแลพ่อแม่เราอยู่นะคะ เรามาดูในความรู้สึกด้านบวกก่อนแล้วกันนะ ที่ลูกหลานอาจจะเจอได้เวลาที่เราดูแลพ่อแม่นะ ความรู้สึกแรกก็คือความรักและผูกพันนะ อันนี้เป็นความรู้สึกพื้นฐานที่เกิดขึ้นเลย แน่นอนว่าเราทุกคนรู้ว่าพ่อแม่รักเรานะคะ พ่อแม่รักเราดูแลเราด้วยความรักทำทุกอย่างให้เรามาตลอดเลยนะ เมื่อถึงเวลาที่ท่านอ่อนแรงลง เราก็มีหน้าที่ที่เราดูแลท่านด้วยความรักกลับไปเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นลูกหลานที่ได้ดูแล พ่อแม่เนี่ยจะมีความรู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะสังเกตว่าเวลาที่เราดูแลพ่อแม่เราเราก็ จะคิดถึงท่านตลอดเวลาเลยนะเวลา เอ่อออกไปไหนก็คิดแต่ว่าจะซื้ออะไรให้ท่านทานดีจะพาท่านไปเที่ยวไหนดีอันนี้คือความผูกพันที่มันเป็นอัตโนมัติที่เกิดขึ้นในใจเลยนะคะความรู้สึกด้านบวกอีกอันนึงคือความพึงพอใจเนี่ยความรู้สึกพึงพอใจอันนี้อาจเกิดขึ้นพร้อมๆกับความรู้สึกภูมิใจที่ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะดูแลพ่อแม่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เวลาที่เราเห็นพ่อแม่เรา ทานข้าวได้นะทานอาหารอร่อยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเราก็มีความรู้สึก ดีใจแล้วพึงพอใจแล้วนะคะแล้วยิ่งเห็นเขาทานอาหารได้หมดนะเราก็มีความรู้สึกว่า เออเราเราพอใจเราภูมิใจกับตัวเองจังเลยที่เราทำให้พ่อแม่เรามีความสุขได้นะคะหรือเราปรับปรุงบ้านให้ท่านอย่างเงี้ยนะเราซื้อของที่ท่านอยากได้ให้ท่านเนี่ยถ้าท่านชอบเราก็พึงพอใจแล้วนะคะ ความรู้สึกอิ่มเอมใจอันนี้คือความรู้สึกมีความสุขเมื่อเห็นผู้สูงอายุมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วเวลาที่เราเห็นพ่อแม่เรายิ้มได้พ่อแม่เราแข็งแรงเราก็มีความสุขตามไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เราก็รู้สึกอิ่มเอมใจมากขึ้นนะคะ มีความรู้สึกเคารพอันนี้ลูกหลานทุกคนที่มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดผู้สูงอายุได้มีโอกาสได้พูดคุยสนทนาด้วยกันเป็นประจำเราก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านก็ ผ่านประสบการณ์มามากมายนะประสบการณ์เหล่านั้นล้วนเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าทั้งนั้นนะสามารถที่จะนำมาเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่จะสั่งสอนเราได้นะเพราะฉะนั้นการได้รับรู้เรื่องราวต่างๆวีรกรรมต่างๆที่ผู้สูงอายุทำมาในอดีตเนี่ยยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่า ทึ่งนะคะหรือความรู้สึกชื่นชมแล้วก็เคารพในความเป็นตัวตนในประสบการณ์ชีวิตของพวกท่านนะคะ ความรู้สึกอีกอันที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆก็คือความรู้สึกอ่อนโยน ความรู้สึกอ่อนโยนเกิดจากความมีเมตตานะซึ่งนี่เป็นพื้นฐานของของคนไทยเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำในสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักนะคะเราจะเอาใจใส่เขาพร้อมดูแลช่วยเหลือต่างๆนะ ก็จะมีความอ่อนโยนเป็นอุปนิสัยซึ่งเป็นอุปนิสัยที่โดดเด่นของคนไทยเราอยู่แล้วนะนะลองลองนึกไปว่าเวลาที่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาตอนเราเล็กๆเนี่ยท่านก็เลี้ยงดูเรามาอย่างทนุถนอมนะ มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมยุงสักตัวก็ไม่ให้กัดนะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่พ่อแม่ดูแลเราอย่างอ่อนโยนมันก็ เป็นความรู้สึกที่เราดูแลท่านกลับไปเหมือนกันนะอันนี้ก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้อัตโนมัติเลยเหมือนกัน อันนี้ความรู้สึกทางด้านบวกที่เราพูดถึงไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมว่ามันก็จะมีความรู้สึกทางด้านลบเหมือนกันนะเวลาที่เราดูแลพ่อแม่เรานะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าการดูแลผู้สูงอายุก็เป็นเรื่องที่หนักหนาอยู่พอสมควรเลยนะแล้วถ้าเกิดใครที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปอีกระดับนึงเลยนะทีนี้เราก็จะหนีไม่พ้นความรู้สึกทางด้านลบที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะนะคะมีอะไรบ้างไปดูกันนะแน่นอนเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเวลาที่เราต้องดูแลพ่อแม่ความรู้สึกเครียดเกิดจากได้หลายสาเหตุเลยนะเช่นเครียดในเรื่องของสุขภาพของพ่อแม่นะคะยิ่งใครที่มี โรครุมเร้าต่างๆนะก็ยิ่งมากโรคก็ยิ่งเครียดมากขึ้นนะ เครียดในเรื่องของการบริหารเวลานะมีเวลาไม่มากพอที่จะดูแลท่านเครียดเพราะปัญหาด้านการเงินก็มีเหมือนกันนะเครียดเพราะพ่อแม่มีพฤติกรรมอะไรที่ ไม่ ทำร้ายสุขภาพตัวเองเช่นไม่ยอมนอนไม่ยอมทานอาหารนะนี่ก็คือความเครียดที่ ต้องบอกว่าบางทีเกิดขึ้นกับผู้ดูแลหรือลูกหลานโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อีกความรู้สึกนึงคือความเหนื่อยล้านะความรู้สึกเหนื่อยล้านี่ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันโดยเฉพาะใครที่เป็นผู้ดูแลเดี่ยวมือหนึ่งนะคะต้องดูแลแบบ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนไม่มีเวลาที่จะเบรกตัวเองออกไปให้มีเวลาให้เป็นของตัวเองอันนี้ก็เกิดความเหนื่อยล้าสะสมได้เหมือนกัน ความโกรธและหงุดหงิดอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเกิดสถานการณ์ที่ขัดแย้งระหว่างลูกหลานหรือผู้ดูแลกับพ่อแม่เนี่ยนะแน่นอน ต่างคนต่างมีอารมณ์โกรธหงุดหงิดนะคะหรืออาจจะแบบ เกิดขึ้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะบริหารอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่ากัน ซึ่งบางครั้งเชื่อไหมคะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆในการดูแลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความโกรธที่รุนแรงขึ้นได้ถ้าเราไม่รู้จักวิธีระงับความโกรธหรือความหงุดหงิดนั้นๆนะอย่างเช่น เรามักจะได้ยินลูกๆหลานๆเนี่ยแอบนินทากันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยพ่อแม่นี่ยิ่งอายุมากก็ยิ่งดื้อทำอะไรตามใจตัวเองบอกอะไรห้ามอะไรก็ไม่ฟังเรื่องเหล่านี้คือถ้าเกิดเราต้องเจอกันทุกวันเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะสมเป็นอารมณ์โกรธหรืออารมณ์หงุดหงิดได้โดยเฉพาะ ถ้าเกิดใครที่ต้องดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมที่มีพฤติกรรมแตกต่างกันไปเอาหลักการเหตุผลมาคุยด้วยกับท่านไม่ได้เนี่ยยิ่งเพิ่มความโกรธในระหว่างดูแลกันได้มากขึ้นเลยนะคะ บางคนอาจเกิดความรู้สึกเศร้าแล้วก็ท้อแท้นะอารมณ์เศร้าก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเช่นอาจจะเศร้าเพราะว่า พ่อแม่ของเราแบบเผชิญกับโรคที่รักษาไม่หายหรือความรู้สึกเศร้าเมื่อต้องเผชิญกับความสูญเสียนะคะอันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ความน้อยใจอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ดูแลที่เป็นลูกหลานบ่อยเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นความรู้สึกน้อยใจที่อาจจะเห็นว่าพ่อแม่ไม่ได้เห็นความสำคัญของเราทั้งที่เราเป็นคนดูแลใกล้ชิดนะไม่มีความขอบคุณในขณะที่ ลูกหลานคนอื่นมาเยี่ยมก็ไปแสดงความรักกับเขาไปเห็นคนอื่นเขาสำคัญกว่าเราอันนี้ก็เกิดขึ้นในหลายๆบ้านเหมือนกันนะคะ ต่อไปความรู้สึกผิดนะลูกหลานหลายคนในครอบครัวมีความรู้สึกผิดเมื่อมีความรู้สึกว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วทำได้ไม่ดีพ่อแม่สุขภาพแย่ลงก็หันกลับมาโทษตัวเองว่า เป็นเพราะเราหรือถ้าเกิดพ่อแม่ที่เราดูแลอยู่เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะแล้วก็เป็นอันตราย เราก็หันมาตำหนิตัวเองนะคนดูแลก็จะคิดว่าตัวเองไม่ดีบกพร่องในหน้าที่เป็นความผิดของตัวเองอันนี้ก็จะเกิดขึ้นความรู้สึกผิดได้บ่อย หรือเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ โดยเฉพาะผู้ดูแลเดี่ยวมือหนึ่งเนี่ยก็รับหน้าที่อยู่คนเดียวเลยยิ่งถ้าเกิดใครไม่มีพี่น้องหรือญาติคอยให้ความช่วยเหลือหรือแบ่งเบาภาระนี่ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองแบกโลกไว้ทั้งโลกเลยคนเดียวนะคะเมื่อมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้จะหันไปคุยกับใครไม่มีใครเข้าใจอันนี้ถ้าทิ้งไว้นานๆก็อาจจะทำให้ผู้ดูแลลูกหลานเป็นโรคซึมเศร้าได้เหมือนกันนะคะ อีกความรู้สึกหนึ่งที่เกิดทางด้านลบได้ก็คือความวิตกกังวลส่วนใหญ่ก็คือจะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุหรือผู้พ่อแม่เราเนี่ยค่ะว่ากลัวว่าจะอาการหนักขึ้นหรือกลัวว่า เอ่อจะมี เรื่องร้ายเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมองในมุมลบไปต่างๆนานาก็จะทำให้เกิดความกังวลไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราเกิดความรู้สึกทางด้านลบแล้ว เราจะมีวิธีจัดการกับความรู้สึกของเราได้ยังไงนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ อันที่หนึ่งคือยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างมีสติก่อนคือเราต้องสามารถที่จะหันกลับมาดูว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะถ้าเราจับสามารถจับอารมณ์ความรู้สึกของเราได้แล้วหาทางจัดการเอ่อกับความรู้สึกโดยเฉพาะด้านลบเนี่ยออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเอ่อ ไม่จมอยู่กับความรู้สึกนั้นมากนักนะคะคือต้องเราต้องยอมรับว่าการรู้ความรู้สึกลบต่างๆเป็นเรื่องปกติธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้แต่ต้องไม่ปล่อยให้มันค้างอยู่ในใจนานเกินไปนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดถ้าในกรณีที่เรามีความรู้สึกว่าเราแบกทุกอย่างไว้มากแล้วมีความเครียดมากๆเนี่ยนะก็ ต้องให้คนอื่นมาช่วยเราบ้างนะเพราะเราไม่ใช่แบบ one man show นะเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ อีกเรื่องนึงที่แนะนำก็คือต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากเลยคือทำให้ เอ่อคือถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายไม่ได้มากก็แค่มีความรู้สึกผ่อนคลายนะหาวิธีการผ่อนคลายตัวเองนะคะก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อ การกำจัดความเครียดไปได้มากหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองนะ หาเวลาเบรกบ้างออกไปท่องเที่ยวออกไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบไปพบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะแล้วก็ ไม่ควรจะ ตั้งเป้าหมายกดดันตัวเองไว้สูงเกินไปว่าจะต้องดูแลพ่อแม่แบบไม่ให้เป็นอะไรเลยไม่ให้มีสุขภาพไม่ดีไม่ให้เจ็บป่วยอะไรอันนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเกิดแก่เจ็บ หรือแม้กระทั่งตายมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะต้องให้กำลังใจกับตัวเองค่ะคือไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะการให้กำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเป็นวิธีการดูแลสุขภาพจิตของเราแล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดความหดหู่ได้ดีอย่างมากๆเลยนะชื่นหัดชื่นชมตัวเองบ้างให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะให้กำลังใจกับตัวเองแล้วก็ มีสติอยู่ตลอดเวลานะรู้ลมหายใจเข้าออกนะคะหมั่นฝึกสมาธินะแล้วก็อาจจะหาเวลานะคะเล่นโยคะนั่งสมาธิทำกิจกรรมต่างๆที่ช่วยให้ผ่อนคลายสร้างอารมณ์ขันให้กับตัวเองด้วยนะคะ เอ่อมองโลกในแง่บวกนะอาจจะแบบ หาวิธีทำให้ตัวเองหัวเราะเพื่อให้ผ่อนคลายดูหนังตลกฟังเรื่องขำขันนะแล้วก็รู้จักขอบคุณสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยบางที เราจมอยู่กับความเครียดจนเราลืมคิดไปว่าในชีวิตของเรายังมีเรื่องดีๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับเราในรอบๆตัวเรานะก็อยากให้ฝึกมองโลกในแง่ดีนะ แล้วก็สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึก ว่าเรามีอารมณ์ทางด้านลบแล้วเช่น ถ้าเรารู้สึกโกรธเราก็บอกตัวเองว่าไอ้นี่ฉันกำลังโกรธอยู่นะหรือถ้ารู้สึกหงุดหงิดก็เราก็บอกตัวเองว่าฉันกำลังหงุดหงิดอยู่นะแล้วก็เดินออกจาก สิ่งเร้าตรงนั้นไปนะเปลี่ยนกิจกรรมไปทำอย่างอื่นซะแล้วก็หลีกเลี่ยงจากสาเหตุที่ทำให้เกิดความโกรธหรือหงุดหงิดไปก่อนนะคะก็จะทำให้แก้ปัญหาได้ก็สงบแล้วก็ค่อยกลับมาดูกันว่าอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราโกรธแล้วก็ค่อยๆคิดแก้หาทางแก้ไปนะคะ ใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลอยู่นะก็ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราจะ เอ่อเลือกวิธีการดูแลให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะคะโดยที่เราเองเราก็ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะการที่เรา เกิดอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบนะคะในการที่เราดูแลระหว่างที่เราดูแลพ่อแม่ในแต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนเลยนะเราก็เรียนรู้ที่จะบริหารจัดการอารมณ์นั้นให้ได้นะคะสุดท้ายปลายทางคือทำยังไงให้เราได้ดูแลพ่อแม่ของเราให้พ่อแม่มีความสุขแล้วเราก็มีความสุขไปกับท่านด้วยนะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ